สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม ผลงานจ้าวหมูทองนะครับนี่เป็นเพศผู้ครับ ท่านใดที่กำลังมองหาผลงานของจ้าวหมูทองเป็นเพศผู้ ตัวนี้ก็เจ้าของก็ บอกว่าอยากย้ายบ้านเหมือนกันครับ หาบ้านใหม่ครับนี่เอาไปคุมฝูงครับ ครับตัวนี้เกิดจากแม่วัว ไทยใหญ่แต่ ติดโบ๊ทครับแม่เขาติดโบ๊ทครับนี่ตัวนี้ไม่มี ติดโบ๊ทเลยครับเพราะว่าพ่อเขาก็ไม่ได้ติดโบ๊ทครับนี่ เห็นเจ้าของว่าอยากได้35นะครับหรือว่า 35,000ครับวัวอยู่ที่ บ้านเขาดินใต้ตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับนี่ครับ ตอนนี้อายุประมาณ1 ขวบครับนี่ ดูครับ ครับแข้งขาสวยครับ ลึงกระชับครับนี่แดงเข้มเลยครับ นี่ครับเอาไปคุมฝูงเอาไว้ ท่านใดที่ไม่ต้องการที่ว่า ไม่ต้องการใหญ่มากนะครับ ประมาณไซส์กลางๆครับนี่เลยครับนี่ หนังหนาๆก็สวยครับนี่ ตัวนี้ก็ ผมดูแล้วก็เรื่องการ ส่งตัวแล้วก็การ ทับ กับแม่พันธุ์ของวัวไทยพื้นบ้านก็น่าจะแม่นอยู่ครับตัวนี้ครับ นี่ ตัวนี้ไม่ได้ขุดเขานะครับ นิสัยดีครับตัวนี้ครับ นิสัยดีมาก ดูครับแดงเข้มเลยครับ นี่สูง130นะครับนี่ท้ายสูง130ครับ ไข่ครบครับพอดีไม่มีตำหนิครับ แดงๆครับ ท่านใดที่สนใจก็ทักถามหรือว่าโทรมาได้เบอร์ที่ 0921747477 ครับนี่ เป็นผลงานทายาทจ้าวหมูทองนะครับ นี่ครับ เนื้อ แน่นๆครับ หนังหนาๆครับนี่สวยๆครับ ท่านใดที่ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ การพัฒนาสายพันธุ์วัวแล้วก็การเลี้ยงวัว เลี้ยงโคเลี้ยงวัวครับนี่ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ